สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเบลล่าลูกสาวป้าหมอค่ะ วันนี้เราพบกันในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์ค่ะท่านผู้ชม ที่มาพบกับเบลล่าในวันนี้นะคะ เบลล่าก็จะมีของดีมาฝากกันนั่นเองค่ะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ก็อย่างที่ได้เห็นกันไปในชุมชนแล้วนะคะ ว่าเบลล่าเนี่ยได้ออกแบบรูปเกี่ยวกับหน้าจอมือถือเสริมดวง เสริมโชคนั่นเองค่ะ ซึ่งเสริมโชคทางด้านเรื่องการงานการเงินการเรียน อ่า แล้วก็แถมด้วยความรักสุขภาพด้วยนะคะ แล้วทำไมเราต้องมีภาพหน้าจอเสริมดวงนี่ล่ะคะ อ่า มันก็ไม่แปลกใช่ไหมล่ะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะ มือถือของเราเนี่ยก็กลายเป็นปัจจัยที่ห้าไปแล้วนะคะ รองมาจากปัจจัยที่สี่ ตอนนี้ทุกคนขาดมือถือไม่ได้แล้วค่ะ ยิ่ง work at home ช่วงนี้ด้วยนะคะ ต้องทำงานที่บ้าน ต้องอยู่บ้านมากขึ้น เราก็ให้ความสนใจกับโทรศัพท์มือถือเป็นอันดับหนึ่งเลยถูกไหมล่ะคะ ถ้าเบลล่าพูดถูกแล้วแล้วก็ทุกคนเคยมีความเชื่อหรือเปล่าล่ะคะ ว่าเรื่องโหเฮงฮวงจุ้ยบนหน้าจอมือถือของเราก็สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีภาพอะไรสวยๆ เพื่อดูดซับดูดพลังบวกเข้ามาเนี่ยจะทำให้เราปังและเฮงไปด้วยนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่ามันมีรูปอะไรกันบ้างที่เกี่ยวกับการนำโชค เสริมโชค เสริมพลังบวกให้เราแล้วแล้วก็ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าค่ะ ไปชมกันเลยค่ะท่านผู้ชม เอาละค่ะ เรามาดูรูปที่หนึ่งกันเลยนะคะ นั่นคือรูปเสือนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าถ้าเอารูปเสือไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์นะคะ เหมาะแก่การรับโชคเกี่ยวกับด้านธุรกิจค่ะ ใครที่มีธุรกิจนะคะ ก็ให้เอารูปเสือนะคะ ไว้ที่หน้าจอมือถือของคุณค่ะ ธุรกิจจะได้ราบรื่นและก็รุ่งเรืองนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราไปต่อที่รูปที่สองกันเลยค่ะ รูปที่สองนะคะ นั่นก็คือรูปรูปเรือสำเภานั่นเองค่ะ เหมาะแก่คนที่ทำด้านการค้าขายนะคะ ของซื้อมาขายไปเนี่ย ทำรูปเรือสำเภาเนี่ยนะคะ แล้วยอดขายของคุณก็จะพุ่งกระฉูดนั่นเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปปลาคราฟนั่นเองค่ะ รูปปลาคราฟนะคะ เขาบอกว่าถ้าไว้หน้าจอแล้วเนี่ยจะเสริมเรื่องการงานค่ะ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ลองไปใช้กันดูนะคะ ต่อไปค่ะ รูปนกกระเรียนคู่ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่รักนะคะ เขาบอกว่าถ้าอยากได้ผู้ต้องมีรูปกระเรียนคู่ไว้เคียงข้างมือถือของคุณค่ะ แล้วผู้จะตามมาจ้า ต่อไปค่ะ รูปดอกโบตันค่ะ เหมาะสำหรับคู่รักคนที่มีคู่รักแล้วนะคะ จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณราบรื่นค่ะ ก็ไปหาดอกโบตันมาไว้หน้าจอมือถือกันนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปกระต่ายตัวน้อยๆนะคะ นั่นก็คือจะช่วยเสริมเกี่ยวกับถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณกับคนรักกำลังง้องอนกันอยู่ หรือว่ากำลังโกรธกันนะคะ ให้เอารูปกระต่ายเนี่ยมาไว้ที่หน้าจอมือถือของคุณค่ะ และทำให้ความรักของคุณเนี่ยคลี่คลายกัน และก็กลับมาคืนดีกันได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ใครที่อยากให้เงินเนี่ยนะคะ เข้ามาแบบดูดซับนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้เงินที่แบบไหลลงมาจากข้างบนลงข้างล่างค่ะ จะทำให้ดูดซับเข้ามาพลังเงินเนี่ยเข้ามาตลอดเวลาเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราอยากให้ใครนะคะ ช่วยเราในสนับสนุนเรื่องการเงิน ให้คุณเอารูปอูฐเนี่ยมาไว้หน้าจอมือถือของคุณค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เอารูปนกยูงแผ่กระจายนะคะ ไว้ที่หน้าจอค่ะ เพื่อดึงดูดพลังทางเงินค่ะ และพลังโชคลาภนะคะ ก็จะเข้ามารัวๆค่ะ จนคุณนี่คาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือรูปประจำราศีตามปีนักกษัตริย์ของทุกคนค่ะ รู้หรือเปล่าคะว่าสามารถทำได้และตอบโจทย์ได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก และสุขภาพของคุณค่ะ เบลล่าบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะมีไว้ครอบครองนะคะ ก็ทักเบลล่ามาได้เลยนะคะ เบลล่ารับออกแบบเกี่ยวกับภาพพักหน้าจอมือถือของคุณนะคะ ให้เสริมความปังความเฮง จะเน้นเรื่องโชคลาภเงินทอง หรือว่าตำแหน่งการงานเทรดหุ้น เรียนยังไงให้ดี เรียนยังไงให้ปังนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ รับภาพปักพักหน้าจอมือถือเพื่อความเฮงความปังเนี่ย ทักเบลล่ามาได้ สำหรับวันนี้เบลล่าก็มีเรื่องของดีๆ แนะนำของดีๆมาเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเบลล่าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทักกันมานะคะ